สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง Brown Sugar วันนี้เรามาทำเมนูไมโลเย็นสูตรเฉพาะของทางร้านเรานะครับ สูตรนี้จะแตกต่างจากร้านอื่นๆอย่างแน่นอนครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ลงตัว แล้วก็สามารถนำไปขายได้จริงครับ ผงช็อกโกแลตนะครับ ตัวนี้เป็นของใบไม้แดง ตามด้วยครีมเทียม ครีมเทียมเป็นของ บี วัน นะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็นมที่เราใช้ก็จะเป็นนมเมจิ นมสดเมจิฝาสีน้ำเงินนะครับ นมข้นหวานก็จะเป็นของทีพอตนะครับ ส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับ อาจจะเยอะหน่อยครับ แต่รับรองว่าชงออกมาอร่อยแตกต่างจากร้านอื่นอย่างแน่นอนครับ เรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นเราจะเติมน้ำร้อนไปที่ เจ็ดสิบมิลลิลิตร นะครับ น้ำร้อนนี่ต้องเป็นน้ำร้อนจัดๆนะครับ ตามด้วยผงไมโลนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนโต๊ะที่เราใช้ก็จะเป็นช้อนดำนะครับ ช้อนโต๊ะแบบนี้นะครับ ตักพูนๆเลยนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงใบไม้แดงนะครับ ผงช็อกโกแลตตาใบไม้แดงครึ่งช้อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องรีบคนนะครับ เพื่อจะให้ผงช็อกโกแลตของใบไม้แดงละลายนะครับ ในช่วงจังหวะน้ำร้อนๆนะครับ หลังจากนั้นเราจะเติมผงมอนะครับ เป็นผงโอวัลตินไวท์มอลต์นะครับ ไปที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติมครีมเทียม หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครีมเทียมที่เราใช้ก็จะเป็นครีมเทียมของ บี วัน นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เป็นช้อนดำแบบนี้นะครับ เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายดีนะครับ ช่วงจังหวะน้ำกำลังร้อนๆนี้เราต้องรีบคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องตีฟองก็จะใช้เครื่องตีฟองช่วยก็จะทำให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเร็วนะครับ ส่วนผมก็จะใช้เป็นตะกร้อเล็กตะกร้อมือแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมว่ามันคนง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้ส่วนผสมของเราละลายนะครับ ตามด้วยนมข้นหวานอีก ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ นมข้นหวานก็จะเป็นของ ทีพอต นะครับ เราจะใส่ไปที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ช่วงจังหวะที่เราคนนี้เราก็จะได้กลิ่นหอมของไมโล แล้วก็กลิ่นหอมของมอบวกกับกลิ่นของช็อกโกแลตนะครับ โชยมาเลยครับ สำหรับผงช็อกโกแลตของใบไม้แดงแล้วก็โอวัลตินไวท์มอลต์นะครับ เราจะเอามาช่วยในเรื่องความเข้มข้นของไมโลนะครับ เพราะว่าในตัวไมโลนี้ก็จะมีส่วนผสมของโกโก้ และก็ส่วนผสมของไวท์มอลต์นะครับ เราเคยเติมโกโก้ลงไปแล้วกลิ่นโกโก้มันจะแรงเกินไป มันจะไปกลบกลิ่นของไมโลนะครับ เราก็เลยใช้เป็นตัวของช็อกโกแลตของใบไม้แดง แล้วก็ผงโอวัลตินไวท์มอลต์เข้ามาช่วยนะครับ ตัวนี้จะทำให้ตัวไมโลของเราหอมเข้มข้นมากขึ้นครับ ใส่นมสดเมจิฝาสีน้ำเงินไปที่ เจ็ดสิบมิลลิลิตร สำหรับสูตรของเรานะครับเราจะไม่ใส่นมข้นจืดแต่เราจะเติมนมสดเมจิลงไปแทนนะครับเพราะว่าเราเคยทดลองแล้วนะครับว่านมข้นจืด ถ้าใส่ลงไปแล้วมันจะไปกลบกลิ่นของตัวไวท์มอลต์หรือว่าตัวไมโลนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับกับไมโลเย็นนะครับเสร็จแล้วเรามาเตรียมแก้วนะครับโดยการราดท็อปปิ้งลงไปบนแก้วนะครับเพื่อเพิ่มลวดลายให้สวยงามนะครับ เสร็จแล้วเรามาชิมกันนะครับ ก่อนชิมนะครับผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับให้ใช้เป็นหลอดเล็กแบบนี้นะครับหลอดขนาดแปดมิลนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆผมแนะนำให้เป็นหลอดซีลถุงห่อแบบนี้นะครับ เพื่อความสะอาดด้วยนะครับป้องกันฝุ่นกันแมลงที่จะเข้าไปในหลอดของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติของไมโลกันนะครับ เดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนครับ สูตรนี้นะครับผมว่ามันเป็นสูตรที่ลงตัวที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า เราจะเติมผงของใบไม้แดงซึ่งเป็นผงช็อกโกแลตเข้าไปช่วยนะครับก็จะได้รสชาติที่ เข้มละมุน เพื่อนๆลองเอาไปทำดูแล้วก็ได้ผลตอบรับยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่จะต้องมีติดร้านไว้เลยนะครับเพราะว่าเด็กๆมานี่คือทุกคนจะต้องสั่งครับไมโลเย็น ไม่ว่าแต่เด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะครับกินได้ทุกเพศทุกวัยครับ เหมาะที่จะติดร้านไว้นะครับเมนูนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆขายดิบขายดีกันทุกคนนะครับสำหรับสูตรที่ เราแบ่งปันไป เราบอกหมดทุกสูตรทุกเมนูนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆขายดิบขายดีกันทุกคนขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันทุกคนครับผม
นั่นแหละ